เลย ใส่เสื้อผ้าดีงามมาก อาตมาขี่รถน้อยไปไปที่ลืมขอบสระเลาะๆไปแกขับรถตามไป ไปถึงเมตศาสตร์ผืนเดียวก็มีจะปู นั่งคุกเข่าลงในในในพื้นดินเปล่าๆเป็นตาขยะแขยงมากราบ ลงในพื้นแผ่นดิน อย่างสงบเสงี่ยม เอ เราก็นึกว่าอันนี้เหรอที่พระพุทธเจ้าบอก พุทเทธัมเมจะสังเคจะติพาคารวา เลื่อมใสอย่างแรงกล้าในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ที่เขากราบเรานี่เขาเขากราบในพื้นแผ่นดินไม่มีอะไรปูเลยแผ่นดินกำลังไม่สะอาด เพราะตอนนั้นจะเป็นเดือนสิบเอ็ดจง ยังชุ่มชื้นบ้าง เขาถามว่าท่านอาจารย์ ตรงนี้ถมไว้ทำไมนี่ที่อาตมาจะทำภูเขาเนี่ย อาตมาบอกว่าจะทำภูเขาสร้างเป็นเจดีย์บรรจุพระบรมเสียสารีริกธาตุได้กระดูกพระพุทธเจ้ามาจากประเทศอินเดียประเทศเนปาลบ้านเกิด เขาเอามาถวายให้ ก็แกก็เลยว่าตรงนี้ทำไมไม่ไม่ใส่ไม่ใส่ไป ดินมันไม่ไม่อยู่ตรงกลาง ก็เลยบอกแกว่า มันเป็นดินของชาวบ้าน ยังยังไม่ได้ซื้อเขา ถ้ามันไม่ซื้อเขาไม่ขายเลยเขาขายแต่เราไม่มีเงินเขาขายเท่าไหร่แกถาม อาตมาก็บอกว่าก็แพงนะ อย่างน้อยได้ละหมื่นไม่กี่ไร่ตรงนี้สามสิบไร่ แกควักกระเป๋าออกมาเลยกาบดินนี่กาลงในพื้นแผ่นดิน ดิฉันถวาย สามสิบไร่นี่คงไม่เกินสามแสนนะถวายสามแสนสดๆกลางพื้นแผ่นดิน กาบยังไม่ซีสะเอียนนี่คือติพาคารวา เลื่อมใสเขาเรารู้จักคุณค่าอย่างยิ่งในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ อาตมาก็ยังนึกในใจจะรับหรือไม่รับ กลัวนะกลัวบาป เงินมันหายากคารวะหายากต้องมีลูกมีเต้ามีผัวมีเมีย พระพุทธเจ้าบอกให้พระเนี่ยรับผิดชอบ ธรรมิการักขาวรณคปฏิสัมมิทาติอุปาสกาสุ กายกัมมังวจีกัมมังมโนกัมมังเสวิตพังนะเสวิตพัง เธอจะต้องรับผิดชอบคุ้มครองความเป็นธรรม ความถูกธรรมความชอบธรรม ในหมู่อุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมที่เขากระทำอยู่เขาควรเสพหรือไม่ควรเสพ ศรัทธายวัตติโภเคนะหายติศรัทธาเขาเพิ่มเจริญขึ้นแต่โภคะเงินทองเขาจะหมดไป อาตมาก็เลยมาคิดว่าเอ๊ะ โยมนี่ทำไมต้องมีศรัทธามาก ถวายเราตั้งสามแสนและกราบลงในพื้นแผ่นดินด้วยศรัทธาแรงกล้าอย่างนี้ ถ้าศรัทธาเขามากอย่างนี้เงินเขาหมดเขาจะเดือดร้อนแล้วไม่ไม่อยากกล้ารับก็เลยยังไม่รับก็เลยถามว่าโยมมันมากเกินไปนะ โยมมันมากเกิน พ่อบ้านที่บ้านเห็นดีเห็นงามด้วยไหมโยมไม่ลำบากเถอะอาตมาต้องรับผิดชอบนะ ถ้ามันไม่ไม่ชอบทำอาตมาจะต้องมาตกนรกนะเขาบอกว่าเขาไม่เดือดร้อนดอกพออยู่ได้ เงินแค่นี้ก็ขอทำบุญมาวันนี้มันมาเห็นบ่อบน ขอให้อาจารย์รับเถอะอาตมาก็เลยรับเลยซื้อที่ดินให้เขาแต่ในเดี๋ยวนี้มีที่ดินเพิ่มขึ้นมาแล้ว จากสองร้อยสี่สิบไร่เป็น ห้าร้อยหกสิบเจ็ดไร่ครับ ก็ยังคิดอยู่ไม่หายเขากลับไปนึกถึงคำที่บอกว่าติพาคารวา พุทเทธเมจะสังเคจะติพาคารวตา เคารพเลื่อมใสอย่างยิ่งไม่คำว่าคารวามันไม่ได้หมายความว่าเลื่อมใสมันหมายความว่ารู้จักคุณค่า คารวตา ยังคิดอยู่เขาเขาจากไปแล้วก็คิด มันถ้าใช้ไม่ไม่คุ้มไม่ถูกหลักเนี่ย เราเนี่ยจะไปตกนรกก่อน ปรากฏว่า อาทิตย์เดียว โทรศัพท์มา ถ้าอาจารย์จำได้ไหม วันนั้นวันนั้นแกเล่ามาจำได้ ลูกถูกหวยได้เจ็ดล้าน ถวายทรัพย์นั้นไปถูกเจ็ดล้าน นี่คือคำว่าปรสัมภเตสุโภเคสุวัสวเตวะมันโหงูทะเล ย่อมมีอำนาจแผ่ไปในโภคทรัพย์ของคนอื่นที่เขาสะสมไว้ด้วยความบันเทิงใจ วันนี้เอาพามิกถามาสมควรกี่เวลาเกินเวลาไปอีกเกือบสิบนาทีแล้วบ้านเขาเรียกร้องแล้ว ขอยุติลงด้วยเวลาเพียงเท่านี้ รัตนตยานุภาเวนะรัตนตยาเตสสา เดชแห่งพระรัตนตรัยอนุภาพพระรัตนตรัย กตปุญญานุภาเวนะอนุภาพแห่งบุญ บารมีที่ท่านทั้งหลายได้สั่งสมอบรมได้กระทำอยู่ในขณะนี้และจะกระทำต่อไปและกระทำมาแล้ว จงเป็นภาระวะปัจจัยเอื้ออำนวยหนุนส่งท่านทั้งหลาย ให้หายเคราะห์หายโศกหายโรคหายภัย เจริญด้วยทรัพย์ยศ ไมตรีจิตมิตรภาพความรักอันอบอุ่นในครอบครัวในสังคมในสายงาน กิจการงานที่กระทำอยู่จงสำเร็จสิทธมัตถุสิทธมัตถุสิทธมัตถุอิทังพลัง ด้วยผลอันนี้ จงนำไปสู่ความสำเร็จความสำเร็จความสำเร็จดังปรารถนา สุขิโตโหตุ
สาธ
ขอท่านทั้งหลายจะมีความสุขเถิดด้วยบุญนี้
ุ
อโรโคโหต
สุาธ
ด้วยบุญนี้ขอท่านทั้งหลายจงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเถิดอเวโรโหตุ
ุ สาธ
ด้วยบุญนี้ขอท่านทั้งหุลายจงปราศจากภัยเวร นิรูปทโวโหต
สุาธุ
ด้วยบุญอันนี้ขอท่านจงปลอดภัยจากอุบัติเหตุ จะเดินทางไปใกล้ไปไกลไปเหนือไปใต้จงอย่าได้พบอุบัติเหตุเพศภัยเถิด กาลคตาจะสะอาธาปริปุนาโหต
สุาธ
ด้วยบุญนี้ยามคับขันจำเป็นยามทุกข์ยาก
ุ
อยู่ณที่สาภาพขอบฟ้าแผ่นดินใดก็ตาม จงมีคนมาช่วยเหลือท่านยามยากทันทันการทางเวลาถ้าไม่มีใครมาช่วยทันทันทางตามใจทันตามเวลา จงถูกเลขถูกหวยเอาเองเถิด
สาธ
อิชิตังปุฏิตังตุมหังคิปเมวะชมิจตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณีโชเตระโสยถาตพีติโยเวชันตุสัพพโรโค วินาสตุมาเตภวะพิวาทนาสีลิสนิจังพุทธาปจายโนจตารโร ธัมมาวหันติอายุวโนสุขัง พลัง
สาธุ
สะดวก จะมีลมในในท้องมาก นี่คือโรคของพระ โรคลมในจะมาก ถ้าจะให้รักษาเรื่องนี้จะมาก จะมีคำว่า มุตตะ พูดถึง ฉันของดอง ยาดองด้วยน้ำมูล พวก น้ำเยี่ยวเรานี่แหละ มันจะช่วยขับลง แล้วช่วย ดีท็อกซิกันกรีน ขับล้างของเน่าออก ได้ง่าย พอดีกลับมาตอนเย็น ท้องยังกับเกิด depression อยู่ภายใน ตกดึกมันจะไม่ไหวไม่ไหว ต้องมาบอก ให้ท่านอุด ลองชงชา กลัวมันจะไม่ได้หลับเดี๋ยวมันจะกวนมันจะต้องลุก นี่คือเวลาของผม หาเวลาเป็นตัวของตัวยาก เมื่อวานตั้งใจอยากจะลงมาจ้ะ มาไม่ได้ ติดหลวงพี่องค์นั้น และวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ด้วย วันนี้น่าจะมีมีงานมากอีกแหละ พรุ่งนี้วันพระ แปดค่ำ ดิถีที่แปดแห่งปัก พี่น้องผู้ไม่ประมาทก็จะมาจำศีลอุโบสถเจริญสมาธิภาวนา เราก็ต้อง ดูแลอนุเคราะห์ หล่อเลี้ยงจิตใจเขาเหล่านั้นด้วยธรรม ธรรมะปฏิบัติ วันนี้เราจึงขอใช้เวลานี้คอยพูดจากัน บทสวดตอนเช้าที่เราสวดมาเมื่อกี้ ร่วมกันสวด เป็นการทบทวน พุทธพจน์ คำสั่งสอนของพระศาสดาที่มันสำคัญ สั้นๆมีคุณค่ามาก ที่มีชื่อว่า ภัทเทกรัตตคาถา หมายความว่า คืนเดียวเจริญ ถ้ามีชีวิตอยู่อย่างนี้ปฏิบัติตัวอย่างนี้ คืนเดียวราตรีเดียว ก็จะเป็นผู้เจริญงอกงามในธรรม เจริญงอกงามแห่งชีวิต พัทธะนั้นแปลว่าเจริญ เอวะ โดยแท้ เอกะหนึ่ง ละตึงราตรีกลางคืน จึงมารวมกันเป็น ภัทเทกรัตตคาถา ถ้อยคำ บทกลอน ภาษาบาลีท่านจะเรียกว่าคาถา ในความหมายของพวกเราทั่วๆไปคิดว่าเป็นของดีนะมันก็ดี ถ้าเข้าใจ และนำสู่การประพฤติปฏิบัติให้มันถูกต้อง จะเรียกว่าเป็นบทเพลงก็ได้ บทเพลงแห่งพระอริยเจ้า เพราะเพลงที่โลกเขาร้องอยู่ทุกวันนี้ มันก็ดังออกมาจาก จากปากนักบวชก่อน ผู้ฤาษีผู้เชื่อเวท เขาอยู่ในป่าเขาจะจะร่ายมนต์ พอร่ายไปร่ายมาสวดไปสวดมา จิตจะเกิดปาโมทย์และจะเกิดปีติ ต่อมาจะเกิดปัสสัทธิ จิตผ่อนคลายคลายระงับ และจะเกิดสมาธิ เต็มเปี่ยงในความรู้สึก และจะบรรเลงเป็นบทเพลงแห่งคาถานี้ออกมา จะเรียกว่าอิสิคาถา อิสิคาถา อิสินั้นแปลว่าฤาษี ภาษาบาลีจะเรียกว่าอิสิ ภาษาสันสกฤตเขาเรียกว่าฤาษี ยังไม่ได้แปล ภาษาไทยทับศัพท์ ภาษาบาลีภาษาสันสกฤตเลยสอฤาษีหนวดยาว แกไม่มีเวลาไม่ได้จะตัดหนวดจะถอนหนวด มีแต่เวลาหาหัวเผือกหัวมันพอกินได้ก็นั่งสมาธิเพ่ง ร่ายร่ายมนต์ร่ายเวท จนจิตแกเป็นสมาธิเฝ้ากองไฟ ก็เลยมีหนวดมีเขามาก ไม่ได้โกนไม่ได้ถอน ก็เลย ไม่ต้องแปล ก็เลยสอฤาษีหนวดยาวซะเลย ความจริงฤาษีหรืออิสิเนี่ยมันแปลว่าผู้แสวงหา อย่างพวกเรานี่ก็เป็นฤาษีประเภทหนึ่ง แสวงหาโมกขธรรม เมื่อรู้หลักการแล้วก็ประพฤติเพื่อเข้าถึงความหลุดพ้น นั่นเป็นเป้าหมาย พระพุทธเจ้าของเรา จึงเป็นมหาฤาษี มเหสิโนใช่ไหม มเหสิโนชโยพีพุทธศาสนาที่เราสวด มเหสิโนแปลว่าผู้แสวงหาคนนั้นยิ่งใหญ่ ผู้หญิง ที่ผู้ชายปรารถนาแสวงหาสุดหัวสุดขั้วหัวใจ เมื่อได้มาเป็นของตัวเองก็เลยเรียกผู้หญิงคนนั้นว่ามเหสี แปลว่าผู้ที่แสวงหาอย่างยิ่งใหญ่มาได้แล้ว คุณแดงยืดตัวอย่าหลับ เสีย บุคลิกภาพ character นี้เสียหายมากในเวลาเช่นนี้ เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าของเรา ท่านยังสวดจึงกล่าวคาถานี้เรื่อยๆ ไปแสดงธรรมบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เพื่อทดแทนพระคุณของพระพุทธมารดา เทวดาทั้งหมดในสวรรค์ชั้นฉกามาวจร ถึงพรหมโลก แสนโกฏจักรวาลจะมารวมกันมาฟังปะนั้น เมื่อท่านแสดงอภิธรรมปิฎก จบแต่ละกันแต่ละกัน ตั้งแต่สังคีนีมาติกา ทากถา ปุคระบัญญัติกถาวัตถุยมกประธาน จดจบแต่ละกันแต่ละกัน ท่านจะแสดงสรุปตลบ ด้วยภัทเทกรัตตคาถา หลังจากนั้น เทวดาก็ไม่ค่อยได้ยินอีกเลย เพราะท่านไปแสดงอยู่พรรษาเดียวเท่านั้น พรรษาเดียวของของพวกเราที่โน่นก็คงชักสักวันหนึ่ง เวลาไม่ทิพย์ของสวรรค์ เมื่อพระองค์ลงมาแล้ว พวกเทวดาบนสวรรค์ ก็ยังติดใจ คาถานี้มันมีความหมาย ทำให้ไม่ประมาท ปลุกเร้าใจ ให้เกิดธรรมสังเวช ปฐมเหตุแห่งความไม่สมาทให้ไม่ประมาท ก็จะลงมาในโลกมนุษย์ มหาฟังมหาสดับ เวลาพระอยู่กันเป็นกลุ่มๆสวดมนต์ แอบมามาฟัง อยากฟังอยากได้ยินอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก ถ้าพระอยู่องค์เดียว อยู่ในป่าในเขาในเถื่อนในถ้ำ เทวดาจะต้องแอบแอบ มาคอยฟังบทสวดนี้เป็นการฟังธรรมของที่เทวดาชอบฟัง จนวันหนึ่ง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ประทับอยู่ที่สาวัตถี ก่อนหน้านั้น พระองค์ได้เดินทางจากสาวัตถี มาเยี่ยมญาติ มากระทำหน้าที่ญาตถจริยา ประพฤติตนให้เป็นประโยชน์แก่ญาติ หลังจากตรัสรู้แล้วไม่นาน พร้อมทั้งพระสงฆ์เป็นพันๆรูป ว่ากันว่า เป็นแสนน่ะนะ เป็นหมื่น เพราะตั้งแต่คนไปนิมนต์พระพุทธเจ้า ก็เป็นหมื่นอยู่แล้ว ส่งไปแต่ละชุดแต่ละชุด เป็นหมื่น สิบชุด ก็จะไม่กลับมาบ้าน ทางพระประยุรญาติปรารถนาอยากพบอยากเห็นได้ยินแต่ข่าวทั่ว ชมพูทวีป ลือเรื่องกระเดื่องแคว้นชมพูทวีป ไปไหนมาไหนได้ยินแต่เสียงคนแซ่สองสรรเสริญพระสมณโคดมสัมมาสัมพุทธเจ้า เอ๊บ้านตัวเองไม่ยอมกลับกรุงกบิลพัส พระเจ้าสุโธทนะก็เลยส่ง พระประยุรญาติเนี่ยไปไปนิมนต์ไปเชิญมา ไปกลุ่มแรก หมื่นหนึ่ง ท่านก็แสดงธรรมให้ฟังก็บวชไม่กลับมาทั้งทั้งผู้ที่ไปนิมนต์เพื่อผู้ถูกนิมนต์ไม่ได้มาด้วยกันบวชไปหมด ส่งไปชุดที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าถึงที่สิบ ชุดละหมื่น สิบหมื่น มันเป็นเท่าไหร่ ลดลงมาอีกสักหน่อยก็ได้มันก้องมันดังเกิน ลดวอลลุ่มใหญ่มาสเตอร์เออ ก็เป็นแสน สุดท้ายท่านก็เลยได้ได้รับ คนที่รู้ใจกันคือการุทายีอมาตย์ คนนี้เป็นคู่ สหชาติ เกิดก็เกิดวันเดียวกันกับพระพุทธเจ้า เป็นเด็กเล่นฝุ่นมาด้วยกันเห็นรู้จักใจกัน แต่ว่ามองตาก็รู้ใจ พระเจ้าสุโธชนะพระเจ้าสุโธทนะ ก็เลยเรียกมาพบให้ไปเชิญเพราะเป็นเพื่อนกันมาแต่เด็ก ได้ไหม อำมาตย์การุทายีรับประกันว่าได้ แต่ต้องลาไว้ก่อนนะ ลาบวช เพราะพวกที่เขาไปเนี่ยเขาไม่เคยสนใจเรื่องศีลเรื่องธรรมเลย เขาก็ยังบวชกันหมดไม่มา ผมนี่มันมีเชื้ออยู่ยิ่งรู้จักจิตใจใจกันดี กับมหาสมณโคดม เพื่อท่านเทศถูกอกถูกใจผมบวชต้องลาไว้ก่อน อย่าเอาโทษเมื่อเมื่อบวชแล้วจะเอามาให้ได้ พระเจ้าสุโธทนะก็อนุญาต ก็ได้บวชจริงๆจนสำเร็จเป็นพระอรหันต์ ท่านผู้นี้เป็นนักกาพย์นักกร แต่งบทคาถาอะไรต่างๆเนี่ยเพราะพริ้งมาก พอบวชแล้วบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ออกพรรษา แผ่นดินแห้งแล้วลมหนาวล่อง ลมเหนือล่อง ก็ไปก็นิมนต์พระพุทธเจ้ากลับบ้าน เวลาจะนิมนต์แต่ละครั้งเนี่ยแต่งไปคาถาเป็นตั้งร้อยคาถา ไพเราะไพเราะมาก จนพระพุทธเจ้าเคลิ้มไปด้วยก็เลยมากับบ้าน มาอยู่ระสังขามหาวนาวัฏนัสมิงนัจจันตินาลิหิสมังชิภูตา กูชันตินานามุทรัตลันหิอลังโพนโต มหาสมโน แกแต่งไปกล่าวเป็นก่อน ผมอ่านเลยผมพอใจมาก เหมือนเราจะเห็นภาพ บัดนี้แผ่นดินเหือดแห้ง ลมเหนือล่อง ม่านฟ้าผ่องสดสวยตะกา ดอกไม้บานหอมตลบอบอวลตามป่า สมควรแล้วมยุระสังขามหาวนานัสมิง นัจจันตินารีหิสมังคิภูตา เหล่านกยูงฝูงใหญ่ ทั้งตัวผู้ตัวเมียต่างก็ร่ายรำคลอเคลียกันอยู่ในป่าใจ กูชันตินานามุทรัสรันหิ ส่งเสียงร้องเกิดก้องพลองไพ หวานปานประหนึ่งน้ำผึ้ง ปานได้กินเสียงมัน แต่เราฟังเสียงนกยูงมันไม่ได้เพราะอย่างนั้นเลยแต่ตัวนี้แกเขียนแกเขียนเป็นคาถาเนี่ยเพราะมาก มัทุรัสรันหิเหมือนรสของน้ำผึ้งเสียงนกยูงร้อง สมควรแล้วท่านผู้เจริญ พระผู้มีพระเจ้าสมควรจะกลับคืนไปเยี่ยมพระประยุรญาติกระทำหน้าที่ ไปโปรดพระประยุรญาติที่รอคอย จบกันนี้ก็ว่ากันมันเป็นก้อนเป็นก้อนไป พระพุทธเจ้าก็เลยกลับคืน เดินไปนะไม่ได้ขี่รถเหมือนพวกเราไปบิณฑบาต หกสิบโยชน์ เดินวันละโยชน์ เพราะว่ามันคงจะเดินหลายคน เลยถ่วง คนเป็นแสนเนี่ยหัวอยู่บ้านฝางหาคงจะอยู่นู่นหนองประสิมหรือจะหรืออาจจะไกลกว่านั้น เดินได้วันละโยชน์ หกสิบโยชน์ก็หกสิบวัน สามเดือนสองเดือน ถึงบ้านจากสาวัตถี พี่น้องเห็นมากๆก็เลยจัดแจงแต่งป่าป่าป่าไทรแบบของเราต้นไทรเยอะ เรียกว่านิโคธาราม สวนป่าอันร่มรื่นประกอบด้วยต้นไทร มีแต่ต้นไทร ก็เลยเป็นวัดแรกที่นั่น ท่านแสดงเรื่องพระเวสสันดรอยู่ตรงนี้ ฝนบวกคลพัดตกตกตรงนี้ ญาติเลื่อมใส บวชกันมาก ก็เลยมีวัดขึ้น หลังจากนั้นวัดนิโคธาราม ก็อ้างว้างโหลงเหลงไม่ค่อยจะมีพระดอก พระก็ไปรุมไปตุ้มอยู่โน่นหาพระพุทธเจ้ามา มีพระอยู่องค์เดียว เฝ้า ชื่อว่าท่านโลมะสกังคิกะ สวดมนต์ตอนเช้าก็สวดไปตามภาษาท่าน เทวดาไม่แอบฟัง อยากจะฟังยิ่งนักภัทเทกรัตตคาถา ไม่ได้ไม่เคยสวด เทวดาตนหนึ่งเลยปรากฏตัวขึ้น บอกท่านผู้เจริญ หลายที่วาราตรีมาแล้ว ที่กับผมมาเฝ้าแอบอยู่ตรงนี้ อยากจะฟัง พุทธพจน์ ภัทเทกรัตตคาถาจากปากของท่าน ผู้สงบงามด้วยอินทรีย์ แต่ไฉนท่านจึงไม่สาธยายบ้าง อ้าว ท่านบอกว่าท่านมารู้ ไม่ได้โดยซ้ำไปไม่เคยได้ยินเลย เทวดาก็เลยว่าให้ ท่านบวชมาได้อย่างไร แม้แต่ภัทเทกรัตตคาถาเพียงเท่านี้ท่านก็ยังไม่รู้แล้วก็ไม่ได้ด้วย ท่านรู้ไหม ภัทเทกรัตตคาถานี้เป็นเบื้องต้นของพรหมจรรย์ เป็นเบื้องต้นของการกระทำคุณงามความดีทั้งหมด ถ้าไม่ประมาทถ้าเข้าใจสิ่งเหล่านี้คาถานี้ เย็นวาบไปทั้งตัวขนลุกขนพอง นึกละอายใจละอายเทวดา โอ้เราเลยไม่ได้ไม่รู้จักเลยต้องให้เทวดามาสอน ท่านก็เลยถามว่า ท่านผู้นิรทุกข์เทวดาผู้มีความทุกข์ ท่านได้ยินพุทธพจน์บทนี้มาจากไหน พระศาสดาตรัสสอนใครที่ไหน จึงบอกว่าเป็นอธิพรหมจรรย์ เทวดาก็เลยเล่าให้ฟังว่า ได้ยินที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จไปโปรดพุทธมารดาบนสวรรค์ เมื่อท่านแสดงอภิธรรมกถาอภิธรรมปิฎก แต่ละกันแต่ละกันจบ ทั้งเจ็ด เจ็ดกันนั้น ท่านจะแสดงสรุปตลบ ด้วยภัทเทกรัตตคาถา เพื่อปลุกเรา ไม่ให้ประมาทเกิดปฐมเหตุเกิดธรรมสังเวชสลดใจ นำไปสู่การการการปฏิบัติ อย่างไม่ท้อถอย แทนที่ท่านจะได้แทนที่เทวดาจะได้ฟังจากพระ พระเลยขอฟังจากเทวดา ถ้าอย่างนั้น ท่านจำได้ไหม ลองสาธยายให้อาตมาฟังสิจะได้เรียนเราด้วย เทวดาบอกว่าจำได้แต่อุเทศ แต่ไม่ได้นิเทศ อุเทศคือหัวข้อใหญ่ แต่ปาฏิโมกข์ที่เราสวด แต่ละอุเทศอุเทศมันเยอะหน่อยปาฏิโมกข์แต่นี่มันสามอุเทศ สั้นๆอาตีตานานวาขมยะนานาปฏิกังเขอนาคตังยะตาติตังปะหินันตังอปตัญจะอนาคตัง เท่านั้นอุเทศมันหัวข้อใหญ่มัน เลยจากนั้นเป็นรายละเอียดที่จะต้องอธิบาย ปลีกย่อยที่เรียกว่านิเทศ เทวดาบอกกับผมได้เท่านี้ แต่เขาพูดภาษาบาลีกันเขาก็เลยรู้เรื่องกัน พวกเราฟังก็ฟังเพราะทำอะไรแปลไม่รู้เรื่องเลย ว่าแล้วเทวดาก็เลยบอกว่าท่านบวชมาแล้วท่านจะต้องรู้จักภัทเทกรัตตคาถา คาถาบทนี้แหละจะเป็นเบื้องต้นของพรหมจรรย์ การประพฤติพรหมจรรย์ที่ดีงาม ต้องเริ่มต้นด้วยธรรมสังเวชปฐมเหตุอันนี้ ปรารภถึงความตายปรารภถึงความไม่แน่นอนของชีวิต ไม่ละห้อยหา อดีต ก็ไม่ละห้อยหาอนาคตก็ไม่เพ้อฝันเลื่อนเลื่อนลอย แต่อยู่กับปัจจุบัน ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีเองพอกพูน พอเทวดาหายวับกลับไป ท่านคงจะ คิดน้อยใจตนเองท่านโลมสกังทิกะ รีบแต่งบริขาร บาตรจีวร เดินทางไป เดินมุ่งหน้าไปที่สาวัตถีไปขอฟังต่อปากพระเจ้า หกสิบโยชน์เดินคนเดียวมันไปถึงไป โยชน์หนึ่งมันสิบหกกิโล ลองคูณสิ สิบหกคูณหกสิบไม่ได้เท่าไหร่ แต่เท่าไหร่ก็ลองคูณสิ ท่านเดินทั้งวันกลางคืน แล้วก็ไปถึงตอนเช้าวันหนึ่ง ใจร้อน จะปรีเข้าไปกราบพระพุทธเจ้า จะไปขอฟัง พระอานนท์ห้ามไว้ ก็เลยถามว่าทำไมท่านจึงรีบร้อนอย่างนั้น ผมอยากฟังภัทเทกรัตตคาถาก็เลยเล่าให้พระอานนท์ฟัง เทวดาอย่างนี้เทวดามาดูถูกเรามันไม่ได้ ท่านอานนท์ท่านจำได้ไหมท่านรู้จักไหม ได้เสือครับ พระถามพระอานนท์พระอานนท์นี่เป็น ปริยัติภัณฑาคาริกเป็นคลัง คลังเก็บวิชาการทั้งหมด พระพุทธเจ้าแสดงธรรมที่ไหนพระอานนท์จำได้ เพราะถ้าว่าพระอานนท์ไม่ได้ไปด้วย ต้องกลับมาแสดงเรื่องนั้นเรื่องเก่านั้นซ้ำให้พระอานนท์ฟัง ขอพรเอาไว้ ท่านจึงจำได้มากท่านก็เลยเล่าให้ฟัง ออมเป็นอย่างนี้เองนะ เมื่อเล่าให้ฟังแล้ว ไม่พออีก มองไปเห็นท่านมหากัจจายนะ อยู่อีก วิหารหนึ่ง ไทยวงวงวงการคณะสงฆ์สมัยนั้นใครๆก็รู้ท่านมหากัจจายนะเป็นนักปราชญ์เป็นบัณฑิต จบด็อกเตอร์มาบวช เป็นลูกโปโลหิต ด็อกเตอร์ในที่นี้ก็มาถึงไตรเพท ไตรแปลว่าสามเพทะความรู้สามระดับตรีโทเอก แต่พระพุทธเจ้ายังยังบอกว่ายังโง่นะเพียงแต่จบไตรเพท อัตถังนาชานติอธิจเวเท แม้จะจบไตรเพทจบด็อกเตอร์แล้วก็โง่อยู่ดีๆไม่รู้จักสิ่งที่เป็นประโยชน์ ท่านนี้ก็เก่งมากสามารถย่อความ มากมายกับกองท่านเลยสั้นๆให้คนเข้าใจได้ง่าย สามารถขยายความสั้นๆให้กว้างขวางพิสดารให้คนเข้าใจได้ละเอียด คือท่านมหากัจจายนะท่านคนนี้ ท่านโลมาสกังคิกะ ฟังพระอานนท์แล้วยังไม่พอใจ ไปถามอีกไปถามท่านมหากัจจายนะท่านมหากัจจายนะก็แสดงให้ฟัง อย่างเก่า โอ้มันไม่ผิดกันเลย เอาละได้ฟังสองคนแล้ว ภัทเทกรัตตคาถาคาถานี่จะมีเยอะ อานันทะภัทเทกรัตตคาถา มหากัจจายนะภัทเทกรัตตคาถา มันมีอยู่ซ้ำซากอยู่ในพระไตรปิฎกมีมาก ก็คำเดียวกันนี่แหละ เนื่องจากพระโลวสกังสีกะแกไปหาถาม ถามอานนท์พระอานนท์ก็พูดให้ฟัง ถามพระมหากัจจายนะพระมหากัจจายนะก็พูดให้ฟัง พอได้เวลาเห็นพระพุทธเจ้าฉันเสร็จ ท่านก็ฉันเสร็จก็ปรีเข้าไปหาไปกราบถามอีก พระพุทธเจ้าบอกนี่ ถ้าเธอมาถามเราสักร้อยครั้งฟันหง เราก็จะพูดเหมือนกับอานนท์เราก็จะพูดเหมือนกับมหากัจจายนะนี่แหละ ก็อันเดียวกันนี่แหละนะ เธอจงเรียนเธอจงจำไว้